ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีแล้วเราได้อ่านข่าวอีกแล้ว
ทำไมฮะ
ท่านพี่ท่านพี่กับน้องหญิงถูกร้องเรียนอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
มีคนไปร้องกับคุณกันจอมพลังบอกว่าภรรยาของตัวเองหลงเชื่อการสั่งสอนพลังบุญของท่านพี่กับน้องหญิงภรรยาหนีออกจากบ้านไปอยู่กับเขาเอาทรัพย์สินและโฉนดที่บ้านหายไปด้วยถึงขั้นภรรยาแต่งตัวเหมือนกันกับเขาน่ะ
เฮ้ย
โอ้อันนี้ไปถ่ายหนังกับเขาด้วยหรือเปล่านี่
เออไม่รู้เหมือนกันนะคือทางฝั่งคุณเอเป็นสามีของผู้เสียหายค่ะเขาร้องกับคุณกันจอมพลังแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าปกติภรรยามีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้วทีนี้ภรรยาได้ดูรายการโทรทัศน์แล้วเห็นน้องหญิงคลื่นพลังบุญกับท่านพี่เขามาออกรายการแล้วรู้สึกว่าสองคนนี้มีความน่าเลื่อมใส ก็เลยชวนคุณเอผู้เป็นสามีไปหาที่บ้านของลูกศิษย์พอไปถึงได้ฟังธรรมแล้วภรรยายิ่งเลื่อมใสหนักเลยแต่ทางฝั่งคุณเอผู้เป็นสามีที่มาร้องเรียนมองว่ามันก็เป็นหลักธรรมคำสอนทั่วๆไปทีนี้ทางฝั่งของท่านพี่น้องหญิงน่ะก็มีการฝังความเชื่อให้กับภรรยาคุณเออันนี้คุณเอให้ข้อมูลนะคะบอกว่าสามารถเพิ่มพลังบุญได้ด้วยการถวายปัจจัยในรูปแบบของเงินทองทรัพย์สินที่ผ่านมาคนในครอบครัวพยายามเตือนแล้วแต่ภรรยาไม่ฟังเกิดความเลื่อมใสมากขึ้น ต้องไป support เพื่อเพิ่มบุญของตัวเองอย่างเช่นค่ารถตู้ค่าที่พัก ค่าอาหารแล้วหลังๆทำให้ภรรยาไม่เชื่อคนในครอบครัวค่ะล่าสุดที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องออกมาร้องเรียนคือภรรยานำโฉนดที่ดินของบ้านน่ะออกติดตัวไปด้วย แล้วภรรยาก็ไปอยู่กับเขาทีนี้ทางฝั่งคุณเอก็เลยแจ้งความกับตำรวจไปภรรยาก็เลยไม่พอใจถึงขั้นทะเลาะกันคุณเอผู้ร้องเรียนโดนภรรยาไล่ออกจากบ้านส่วนลูกสาววัยสิบห้าปีตอนนี้เริ่มเศร้าค่ะเพราะว่าแม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นซึ่งปกติลูกสาวนอนกับแม่ครอบครัวเกิดความเครียดไปหมดเลยแล้วคุณเอก็ยังพบว่าทรัพย์สินบางอย่างมันหายไปเพิ่มเติมด้วยก็คือนาฬิกาที่ภรรยาซื้อให้เป็นของขวัญมันหายไปไปทราบอีกทีหนึ่งคือ ไปโผล่อยู่ที่ข้อมือของลูกศิษย์ของท่านพี่น้องหญิงอะ
อ๋อ
ทั้งทั้งที่มันเป็นของแทนใจของของสามีภรรยาเขาเขาเลยร้องเรียนค่ะ
ของครอบครัวอืม
เขาหนีไปอยู่กับ พวก ท่านพี่น้องหญิง เขาผมโดนตัดการติดต่อสื่อสารทั้งหมดโดนบล็อกทั้งหมดติดต่อโทรหาอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง เขาไปอยู่กับพวกนี้ตอนหลัง ตอนหลังพฤติกรรมเขาเริ่มเปลี่ยนไปดูแปลกๆดูแบบเหมือน พูดจาอะไรไม่เป็นตัวของตัวเองครับเหมือนโดน โดนมอมเมาด้วย ความเชื่อที่มัน ต้องบอกว่ามันผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวจาก ที่เรารู้กันผมก็มาแอบเห็นว่า จะต้องเหมือนกับมีการส่งสวยให้แก๊งนี้เพราะผมมีหลักฐานว่าภรรยาผมก็ส่งสวยให้พวกนี้จริงอยากจะให้ ทางคุณการกับคุณหนุ่มช่วย
ทีนี้พอมาร้องกับคุณกันจอมพลังค่ะคุณกันบอกว่าเดี๋ยว จะช่วยตามหาภรรยาคุณเอให้เพราะว่าทางคุณเอบอกว่าเขาเขาไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูกับภรรยานะแต่ว่าเขาอยากให้ลูกได้เจอกับแม่เพราะว่าลูกคิดถึงแม่แล้วก็เอาแชทให้ดูเพิ่มเติมค่ะ
อืม
แชทที่ลักษณะการพูดคุยกันระหว่างลูกศิษย์ของท่านพี่น้องหญิงคลื่นพลังบุญคุยกับภรรยาคุณเอแต่ลักษณะคุยกันน่ะทางฝั่งคุณเอผู้ร้องเรียนนะคะเขามองว่ามันสอบไปในเชิงชู้สาวหรือเปล่าอย่างเช่นไอนาฬิกาที่ว่าให้กันเป็นของขวัญน่ะ แม้พอพี่ได้ใส่แล้วมันเหมือนมีน้องจับข้อมือพี่อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออหรือแบบแอบดีใจนะที่เราได้ยินเสียงการเต้นหัวใจของกันและกันข้อความมันเป็นลักษณะเหมือนการหยอดคำหวานกันน่ะคุณเอรู้สึกว่าก็ไม่ได้สอนหลักธรรมสอนอะไรนี่นาหรือหลักธรรมที่แนะนำก็เป็นลักษณะเหมือนหลักธรรมะทั่วๆไปมากกว่าแต่ตอนนี้อยากจะให้ภรรยาได้กลับมาเจอลูกแล้วก็ทรัพย์สินก็คือโฉนดบ้านนี่แหละอันนี้มันสำคัญภรรยาเอาไปด้วย
อืม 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 โอ้ย คือแล้วเป็นปัญหาที่ โอ้โห ช่วงหลังๆนี้มีดราม่าตลอดเลยนะ
ค่ะ
มีคนมาร้องเรียนเต็มไปหมดเลย
ใช่
โอ้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยมาร้องกับคุณกันจอมพลังว่าจะตามให้เจอได้หรือเปล่า
พัก